สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Green Plus ที่จะรายงานข่าวสารสิ่งแวดล้อมพร้อมตัวอย่างดีๆในการใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับโลกนะคะ ปีนี้น้ำป่าน้ำฝนประกอบกับการระบายน้ำที่มีอุปสรรคค่ะทำให้ปัญหาน้ำท่วมในภาคตะวันออกรุนแรงกว่าปี 2554 นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มอย่างอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้นาข้าวและบ่อกุ้งเสียหายหนักนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีตัวอย่างการจัดการพื้นที่ตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทำให้พืชผลต่างๆที่ปลูกไว้รอดพ้นจากภัยน้ำท่วมค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้ไปสำรวจพื้นที่ตำบลหัวไซอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราที่ถูกน้ำท่วมสูงเกือบ 2 เมตร เพราะน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนไหลมารวมกับน้ำจากจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วและนครนายกที่มีปริมาณมากจนระบายไม่ทัน แม้7หมู่บ้านในตำบลนี้จะถูกน้ำท่วมทั้งหมด พืชผลและนากุ้งเสียหาย แต่มีพื้นที่หนึ่งรอดพ้นจากอุทกภัยค่ะ อยู่ภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ ปี 2548 พื้นที่ว่างเปล่าของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ได้รับการจัดการตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทางศูนย์ได้น้อมนำมาถ่ายทอดให้กับประชาชนทั่วไป และเรียกให้เข้าใจง่ายขึ้นว่า โคก หนองนาโมเดล โดยการขุดบ่อกักเก็บน้ำเปรียบได้กับหลุมขนมครก แล้วนำดินจากการขุดบ่อไปถมเป็นโคกสูง 3-7 เมตร เพื่อปลูกต้นไม้คละชนิดไว้ใช้ประโยชน์ค่ะ ที่ดินอีกส่วนทำเป็นแปลงนาอินทรีย์ นอกจากจะเป็นที่ทำกินยามปกติแล้ว ยังเป็นทางรอดยามเกิดอุทกภัย
ถ้าเรานะครับทุกบ้านช่วยกันทำนะครับหลุมขนมครกไว้เต็มไปหมดเลยนะครับน้ำก็จะไหลไปรวมที่ขนมครกนะครับคนก็อยู่นะครับ บนโคกนะครับบนโคกก็มีของกินอุดมสมบูรณ์นะครับเราก็นั่งเพลินๆตกปลาริมตลิ่งก็ได้นะครับหากินนะครับอยู่ในหนองของเราแล้วก็ส่วนนาเราก็ทำนาเป็นนาแบบเกษตรอินทรีย์นะครับระบบนาเกษตรอินทรีย์ข้าวอินทรีย์เนี่ยมันจะหนีน้ำได้ มันเนี่ย
ข้าวพื้นเมืองที่ปลูกแบบอินทรีย์จะมีรากยาวและแตกยอดจนลำต้นสูงพ้นน้ำท่วมได้
สามารถเป็นอาหารได้ถ้าเราอดจริงๆเนี่ยฮะ อย่างตรงเนี้ยนี่น้องแอนมันก็จะฝังอยู่ข้างล่าง
นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างพืชอีกชนิดที่เหมาะจะเป็นอาหารยามวิกฤตค่ะ
นะครับ
นั่นก็คือมันเลือดนก
มันเลือดนกนะฮะ เนี่ยมันเนี่ยเป็นพืชที่อึดทนที่สุดทนแล้ง ทนน้ำท่วม แล้วก็ทนโรคด้วยนะครับถ้าเกิดอดวิกฤตจริงๆน้ำท่วมเราติดเกาะใช่ไหมเราสามารถที่จะอยู่รอดได้
<laughs> เมื่อเดินขึ้นไปสำรวจบนโคก พบต้นไม้ขึ้นคละชนิดการเลียนแบบธรรมชาติ พันไม้ที่เลือกมาปลูกเป็นไปตามหลักการปลูกป่า3อย่างเพื่อประโยชน์4อย่าง คือการปลูกไม้ให้พออยู่ พอกิน พอใช้ และเพื่อรักษาระบบนิเวศ
นะครับ ป่าที่สำหรับเอามาไว้สร้างบ้านได้นะครับ ก็จะมีต้นยางนา เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก็มีนะฮะหรือต้นประดู่พวกเนี้ยเอามาสร้างบ้านก็ได้ เอามาทำของใช้ก็ได้ สมุนไพรก็ได้ เอามาแห้งน้ำใจ
ส่วนต้นนี้เป็นไม้กินได้ค่ะเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรค
เราก็อยู่ได้เหมือนกัน ก็จะพึ่งตัวเองได้ นะครับ ถ้าเกิดในยามวิกฤตจริง พวกนี้ก็เป็นสมุนไพรกินได้เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าเบญจรงค์หรืออ่อมแซบ จิ้มกับน้ำพริกลวก กินสดๆก็ได้ น้องเคยทำคลอโรฟิลมาแล้ว
โคก หนองนาโมเดลเป็นรูปแบบการจัดการพื้นที่กลางน้ำที่จำเป็นจะต้องทำร่วมกับการรักษาป่าต้นน้ำเพื่อดูดซับน้ำฝนไว้ใช้ประโยชน์ค่ะและเพื่อไม่ให้เกิดน้ำป่าไหลหลากรุนแรงขณะเดียวกันก็ส่งเสริมให้มีการสร้างฝายชะลอน้ำเป็นปราการอีกด่านป้องกันไม่ให้น้ำไหลบ่าลงมาท่วมพื้นที่ต่ำรวดเร็วจนสร้างความเสียหายมากมายอย่างที่กำลังประสบอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะ